ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระนะครับคุณผู้ชมครับก็เบรกสุดท้ายนะครับขอบคุณทุก
ค่ะ
SMS นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณจากใจจริงนะฮะทุกท่านที่ส่งกันเข้ามานะก็พิมพ์บางท่านที่อย่างที่คุณยิหวาบอกนะฮะ
ค่ะ
พิมพ์คำว่าสวัสดีก็ได้หรือว่าทักทายกันนิดๆหน่อยๆนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พอเริ่มเก่งแล้วก็จะเริ่มถนัดนะฮะ
ทีนี้จะเริ่มทักทายอย่างพี่
นะครับผม ครับ
ธนสารหรือว่าพี่นครก็จะเหมือนกับว่าพิมพ์มาพูดคุยทักทายเยอะ
ครับ ใช่ครับ
นะคะอย่างพี่สังวานก็จะทักทายกันเป็นประจำอยู่พี่ปัญญานะคะแล้วก็มีหลายๆท่านที่เป็นแฟนรายการใหม่ๆด้วย
ครับผม ครับ
นะคะ
นะพี่ปัญญาหนองจอกนี่ก็คือว่า เหนียวแน่นมาตั้งแต่สมัยโหหลายปีมากนะฮะ
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับ เปรียบเสมือนจะเป็นพี่น้องแล้วนะฮะ
อย่างพี่ธนสารก็เคยเจอกันที่อุบลนะคะแกก็น่ารักมาทักทาย
<laughs> ครับ นาน ครับ ครับผม ใช่ครับ
นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าเจอกันตามงานพุทธาภิเษกนะคะเข้ามาทักยี่หวากับพี่กบได้เลยเพราะว่ายี่หวารับแต่โทรศัพท์เนี่ยจะไม่เคยเห็นหน้าคุณพี่นะคะพี่เอาเปรียบเราพี่เห็นหน้าเราแล้วในหน้าจอเพราะฉะนั้นต้องเข้ามาทักนะคะทักทายกันได้
ครับ ครับผม <laughs> นะครับ พูดถึงอุบลคุณยิหวาก็วัน
ค่ะ
เราจะเดินทางกันนะฮะเพราะผมก็ต้องเดินทางไปที่งานเกี่ยวข้องกับหลวงปู่
หลวงปู่เขียน
หลวงปู่เขียน
ค่ะ
นะครับก็จะมีออกเหรียญสมปรารถนาแฟนรายการโทรมาเยอะมากผมไม่มียอดก็เลยยังนำเสนอให้ไม่ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะนำภาพมาให้ชมกันนะคะพอดีวันนี้ลืมเตรียมภาพมาให้ดู
ใช่ครับ ครับเขาจะมีงานพิธีพุทธาภิเษกเนี่ย30ที่จะถึงนี้
ใช่ค่ะวันที่ 30 เมษายน
นะครับ นะฮะแล้วก็จะมีการแจกเหรียญเม็ดฟักทอง
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งสร้างแค่1,000 เหรียญ
ค่ะ
ผมว่าคือหาแน่แล้วก็ที่สำคัญเลยจะมีแจกชุดทองคำหน้ากากเงิน
ค่ะ ค่ะ
หน้ากากทองคำ
ค่ะ
นวะหน้ากากทองคำแล้วก็เหรียญทองคำนะครับสร้าง9ชุดแจก1ชุด
นวะ ค่ะ ค่ะ แจก
ในวันงานจะมีการจับฉลากใครได้ก็ไม่รู้ละวันงานเนี่ยคือจับกันวันงานแล้วก็ได้1ชุดนะฮะ
ในวันงาน ค่ะ ค่ะ แต่ทองคำเลยนะ
นะครับนะฮะเดี๋ยวไงพรุ่งนี้ผมจะนำเสนอภาพมาให้ดู
เดี๋ยวเราจะนำ รายละเอียดมาให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
นะฮะ ใช่ครับมาฮะ
นะคะทีนี้พูดถึงอุบลราชธานีก็มีพระเกจิอาจารย์อีกหนึ่งรูปที่แฟนรายการสอบถามมาเยอะนะคะถึงหลวงปู่บุญวัดบ้านหมักมี่นะคะซึ่งก็จะมีพิธีปลุกเสกเช่นกันนะคะวันที่2พฤษภานะคะตอนนี้เราเปิดให้จองพระปิดตาอยู่คุณผู้ชมก็สามารถโทรมาสั่งจองที่ยี่หวาได้นะคะ 0876864999 นะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับเห็นโทรมาก็สั่งจองครบเนื้อเลยนะ
ครบทุกเนื้อมีเพราะมี
<laughs> เพราะ จัดสร้างน้อยอย่าสร้างน้อยฮะก็น่าเก็บนะฮะผมบอกน่าเก็บพระปิดตาแล้วเป็นกิ่งด้วยนะคุณยิหวา
ใช่ค่ะแล้วเขามีแค่3เนื้อเท่านั้นนะคะอย่างเนื้อที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นเนื้อสำริดก้นทองแดงนะคะอันนี้เนี่ยบูชาองค์ละ300บาทเท่านั้นนะคะคือราคาไม่สูงด้วยนะคะแล้วก็จำนวนจัดสร้างไม่มาก
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นะคะแล้วเนื้อที่มาแรงเลยก็คือเนื้อสำริดแก่เงินนะคะที่เป็นด้านใต้อุดด้วยก้นทองคำ
ครับผม
นะคะเพราะว่า400บาทนะถือว่าด้านใต้ฐานเนี่ยเป็นอุดก้นทองโทษค่ะก้นเงินนะคะ
ครับ
ราคา400นี่ถือว่าถูกนะ
ใช่ครับ
แล้วก็จำนวนจัดสร้างเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ารุ่นนี้เขาสร้างน้อยนะคะมีแค่ คือรุ่นนี้มี5เนื้อนะคะทองคำ จัดสร้างตามจำนวนสั่งจอง
ครับผม
เนื้อเงินหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจัดสร้างแค่น่าจะ49องค์ถ้าอยู่จำไม่ผิดนะคะส่วนเนื้อสำริดก้นเงินเนี่ยก็รู้สึกจะประมาณ
ใช่ครับ
400-500 องค์เท่านั้น
ครับ
นะคะบูชา400บาท เนื้อสำริดก้นทองแดงก็คือ300แล้วก็จะมีอีกเนื้อหนึ่งคือเป็นเนื้อโลหะผสม
ครับ ครับ
นะคะเนื้อโลหะผสมเนี่ยจะสร้าง 2,500 องค์นะคะแต่ว่าบูชาในราคาแค่200บาทเท่านั้นนะคะก็ถือว่าจะสร้างเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ไม่มากนะคะแล้วก็ราคาไม่สูง
ครับผม ครับ
นะคะเนี่ย
นะฮะรายการไม่เยอะฮะคุณผู้ชมลองดูนะฮะเนื้อเงิน49อะฮะ
เขามีเนื้อแค่นี้ ค่ะใช่ค่ะ 49 องค์
นะครับ อันนี้หมดไปนานแล้วนะฮะแล้วก็เนื้อสำริดก้นเงิน
ใช่ค่ะ ค่ะ400 องค์
400 องค์น้อยมากนะฮะ
ค่ะ ส่วนสำริดก้นทองแดงนะคะ800
800
ค่ะส่วนเนื้อโลหะผสมเนี่ยถือว่าเยอะที่สุดคือ 2,500
2,500 องค์นะครับแล้ววันงานนะครับก็ แจ้งให้แฟนรายการทราบจะมีพิธีพุทธาภิเษกในวันที่2
ค่ะ
ที่จะถึงนี้จะมีการแจกพระปิดตาเป็นเนื้อ ผิวรุ้งเราไม่ได้นำภาพมาให้ชมนะแต่เนื้อสวยนะฮะแจกสำหรับผู้ที่ไปร่วมงาน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะแจกเฉพาะวันงานเท่านั้น
นะครับ ฮะก็เรียนเชิญนะฮะท่านที่อยู่ใกล้ไกลนะฮะลองถ้ามีโอกาสลองเดินทางไปดูนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปกราบนมัสการท่านนะฮะไปสัมผัสบารมีท่านนะฮะไปขอพรกับท่านแล้วก็ไปร่วมงานพิธีกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
เพราะว่ารุ่นนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่ามวลสารนะคะคุณผู้ชมชนวนมวลสารต่างๆที่นำมาเทหล่อพระปิตารุ่นนี้ถือว่าเต็มพิกัดจริงๆนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
หลวงพ่อหลวงปู่บุญนะคะท่านได้เมตตาจารอัคระนะคะถือว่าแล้วมันหล่อหลอมเป็นพระปิตาเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้คุณผู้ชม
ครับ ฮะ
0876864999 ค่ะ
ครับแล้วก็ที่สำคัญคือเม็ดกิ่งเนี่ยไม่ได้เอาลูกปืนมาหรือว่าลูกปืนลูกล้อเนี่ยเอามาใส่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเม็ดกิ่งที่หล่อเหวี่ยงก็คือ นำจากชนวนมวลสารที่หลวงปู่ได้จารแล้วก็หลวงพ่อหลวงพี่ทุกท่านได้ร่วมจารนะฮะและอักขระทุกอย่างนะฮะมาหลอมมารวมกันเสร็จแล้วก็มาหล่อเป็นเม็ดกิ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วตัดเม็ดกิ่งมาใส่อุดใต้
ค่ะบรรจุอยู่ใน
บรรจุ
พระปิตา
นะครับนะฮะหลวงปู่บอกให้เขย่าเวลาจะขออธิษฐานอะไรให้เขย่าแล้ว
อืมค่ะ
ตั้งนะโมสามจบแล้วเขย่าขอพร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
นะคะถือเป็นพระเกจิอาจารย์อีกหนึ่งรูปปัจจุบันนะคะ96แล้วคุณผู้ชมนะคะก็ถือว่าเป็นพระเกจิที่อายุมากนะคะอาวุโสในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะแล้วก็ท่านเนี่ยยังแข็งแรง
ครับ ใช่ครับ ครับ ฮะ แข็งแรงทำงานได้ทั้งวันนะฮะ
ค่ะ นะคะ
ก็คือท่านก็เป็นกุศโลบายนะเพราะท่านทำงานทุกวันทุกวันอายุแข็งแรงขึ้นร่างกายก็แข็งแรงนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
อย่างพวกเราในบางทีก็โอ้โหกว่าจะหลับกว่าจะนอนก็ตี 3ตี 4ตื่นมาก็เช้าก็คือ
ค่ะ
แข็งแรงสู้ท่านไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะเนี่ย
นะคะแล้วยิ่งเหมือนกับท่านปฏิบัติด้วยนะคะก็คือว่าถือว่าเป็นพระที่กิจของสงฆ์เนี่ยไม่ขาด
ใช่ครับ ครับ
นะคะแล้วก็พออย่างเงี้ย เหมือนกับเป็นเคล็ดลับให้สุขภาพดีด้วยนะคะแล้วก็คุณผู้ชมดูมวลสารนะคะที่นำมาหล่อหลอมเป็น
ครับ ใช่ครับ
พระปิดตารุ่นนี้โอ้โหถือว่ามวลสารเขาเนี่ยเยอะมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นแผ่นชนวนนะคะแผ่นเงินแผ่นทองแดงทองเหลือง
ครับ
นะคะก็คือถือว่าจานอักขระทุกแผ่นนะคะคุณผู้ชมแล้วจานอักขระขั้นตอนการจานเนี่ยท่านก็ทำพิธีด้วย
นี่ฮะพระอาจารย์เสร็จก็ต้องมาอธิษฐานฮะอันนี้คือตอนเทแล้วหล่อแล้วนะครับคุณยิหวา
นะคะ ค่ะ มาเป็นแท่งชนวน
หล่อเป็นแท่งเป็นชนวนเป็นเม็ดแล้วก็หล่อเป็นเม็ดกิ่งนะครับก็มาอธิษฐานก็เนี่ยอยู่ในห้องท่านตลอด
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะแล้วก็ตอนนี้หลอมแล้วนะฮะ
ค่ะ
คือท่านต้องปลุกเสก7 วัน 7 วัน 7 ราตรีเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะ
แล้วพอหล่อหลอมจากชนวนที่จานอักขระนะคะเป็นแผ่นที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมาหล่อหลอมที่สำคัญเลยคือมีเขาเรียกว่าเป็น
นะฮะ คล้องจิตคล้องใจนะฮะบาทเงินบาททองแล้วก็ฝาบาทนะฮะอันนี้ถือว่าเงินทองไม่ขาดมาไม่ขาดมือ
ค่ะ ค่ะนะคะนอกจากมาทำพิธีหล่อหลอมเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็นำมวลสารที่เห็นนะคะไปหล่อหลอมเป็นพระปิดตาอีกทีหนึ่งแล้วนำพระปิดตานะคะมาเข้าพิธีอีกวาระหนึ่งคือวันที่2 พฤษภาโอ้โหถือว่ารุ่นนี้พิธีเยอะมากๆนะคะแล้วก็ชุนวนมวลสารดีเพราะฉะนั้นฝากวัตถุมงคลคุณผู้ชมไว้เลย
นะครับ ใช่ครับ นี่ฮะ ใช่ครับ
0876864999 นะคะแล้วเป็นพระเกจิอาจารย์ที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสมาร่วมบุญกัน
ใช่ครับ
นะคะ
นะฮะใครไปหาท่านจะ คือเราเห็นหน้าท่านก็เราก็ปลื้มใจแล้วว่าท่านยิ้มเสร็จแล้วก็ต้อนรับลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านเสมอภาค
ค่ะ
นะครับไม่ว่าท่านจะมาอะไรยังไงก็เหมือนกันจะมาเบนซ์จะมารถมอเตอร์ไซค์หรือจะนั่งรถเมล์ไปเดินเข้าวัด
ค่ะ
ท่านจะ
ให้การต้อนรับ
ต้อนรับเหมือน
ลูกศิษย์ทั้งหมด
ลูกศิษย์ทั้งหมดฮะให้การรัก
ค่ะ
ใคร่เอ็นดูเหมือนกันฮะ
แล้วก็บุคลิกของหลวงปู่บุญเลยนะคะท่านเป็นพระที่เมตตา
ใจดี
นะคะใจดีเอกลักษณ์แรกเลยจะเห็นท่านยิ้มก่อน
ยิ้มก่อนฮะ
นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นพระที่เมตตามากๆอารมณ์ดี
ครับคล้ายทั้งสองรูปเลยหลวงปู่คล้ายๆหลวงปู่คำบุคล้ายๆหลวงปู่สวน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนะฮะถือว่าเป็นพระเกจิอีกหนึ่งรูปที่อนาคตไม่อนาคตตอนนี้คือโด่งดังแล้วทางจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะวัตถุมงคลของท่านเนี่ยหลายรุ่นมากที่ออกมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หมดทุกรุ่น
ค่ะ
นะครับเพราะการจัดสร้างเนี่ยมีจำนวนจำกัดและมีโค้ดและหมายเลขกำกับ
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน
ค่ะ
นะครับวันยังไงก็ขอฝากเอาไว้เลยนะฮะร่วมเดินทางกันไปวันนี้เวลาหมดเวลานะครับ
ค่ะ
ผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามครับ
ค่ะวารุณีอุไรรุตค่ะ
ครับโชคดีนะครับมีเงินใช้นอนหลับฝันดีนะครับเฮงๆรวยๆทุกๆท่านครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตามเซียนส่องพระ